รถเข็นนิทานมาแล้ว
อ้นพร้อมจะฟังแล้วล่ะ
เราด้วย
งั้นเริ่มเลยนะ นิทานเรื่อง ดินแดนแห่งต้นปุ๋ยหมอก
ดินแดนแห่งต้นปุยหมอก
การละครั้งหนึ่ง นานแสนนานมาแล้วในดินแดนไกลโพ้น ชายผู้หนึ่งเดินทางเสาะแสวงหาพืชชนิดหนึ่ง เป็นพืชอะไรกันนะ
พืชที่ใช้ใยของมันมาถักทอเสื้อผ้าหนานุ่มได้น่ะสิ ได้ยินว่ามันขึ้นอยู่แถวแถวนี้นะ ชื่อต้นปุยเมคา ไม่ใช่หรอก ต้นหมอกมัวโอ้ก็ไม่ใช่อีก หรือว่าต้นมอมมู อืม ชื่อมันก็แปลกเกินไปอ่ะนะ ไม่น่าจะใช่ อึอุ๊บต้นอะไรเนี่ยเกะกะจังขวางทางเดินเรา เอ๊ะเอ๊ะเข้าท่าแฮะ มีปุยนุ่มนิ่มเหมือนหมอกยามเช้า สีก็สวยมีหลากสีซะด้วย นี่แหละนี่แหละ ต้นนี้แหละ นึกออกแล้ว มันคือต้น ปุยหมอก
ต้นปุยหมอกเป็นต้นไม้หายาก แทนที่จะมีใบ มันกลับมีใยนุ่มหลากสีขึ้นเป็นพุ่ม น้อยคนที่จะรู้จักและรู้ว่าใยของมันนำไปถักทอเสื้อสวยๆได้ แต่ชายคนนี้รู้ดี เขาตกลงใจจะทำเสื้อผ้าจากใยต้นปุยหมอกขายไปทั่วโลก เริ่มจาก เก็บปุย
ส่วนฉันไม่มีรังนอนอีกต่อไปแล้ว ฉันจะอพยพไปอยู่ที่อื่น นอกเสียจากว่าชายคนนั้นจะเลิกโค่นต้นปุยหมอกแล้วเลิกทำโรงงาน
วันนี้แหละ ฉันจะไปหาเขาและขอร้องดี
ลูกหมีปุยไปคุยกับชายเจ้าของโรงงาน
เฮ้ย เรื่องที่ฉันโค่นต้นปุยหมอก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า เจ้าสัตว์น่ารำคาญเอ้ย
ๆ พวกลูกหมีปุยต้องกินผลของต้นปุยหมอก ตอนนี้เราอดอยากและแทบไม่มีต้นปุยหมอกเหลืออีกแล้ว ส่วนพวกนกก็ต้องอาศัยรังนอนในพุ่มต้นปุยหมอก และปลาปุยก็กำลังเดือดร้อนเพราะโรงงานของท่านปล่อยน้ำเสียลงไป
<laughs> ช่วยไม่ได้ ก็นี่มันงานสำคัญของฉันที่จะต้องผลิตสินค้านี่นา แล้วรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ทั่วโลกเขาต้องการเสื้อผ้าเนื้อนุ่ม จากปุยหมอกมากแค่ไหน และมีที่นี่ที่เดียวที่ทำได้
ใช่ ต้นปุยหมอกมีที่นี่แห่งเดียว แต่หากยังตัดโค่นอยู่อย่างนี้ วันหนึ่งมันก็ต้องหมดไป และท่านก็ไม่มีสินค้าอีก เราปล่อยให้ปุยหมอกหมดไม่ได้นะท่าน
<laughs> ของทุกอย่างต้องหมดไปในที่สุด แต่เวลาเนี้ยฉันรวยแล้ว หมดก็หมดไปสิ แล้วก็ออกไปได้แล้ว ฉันไม่อยากคุยกับเจ้า เจ้าเป็นแค่สัตว์หน้าตาตลก ที่ไม่มีค่าสำหรับฉัน ออกไป ฉันไม่มีทางเลิกโรงงานแน่ จนกว่าปุยหมอกจะหมด <laughs>
วันแล้ววันเล่า ปุยหมอกยังถูกโค่น วันแล้ววันเล่า โรงงานผลิตสินค้าออกมาเป็นกล่องเป็นลังมากมายส่งไปทั่วโลก ในที่สุด นกและปลาก็จากไป เพื่อหาแหล่งน้ำและอาหารใหม่ เวลาผ่านไป วันแล้ววันเล่า อากาศไม่บริสุทธิ์อีกแล้ว น้ำเน่า และเมื่อปุยหมอกต้นสุดท้ายถูกโค่น ดินแดนนี้ก็ตกอยู่ในความมืดมน ชายคนนั้นมา ตัดต้นปุยหมอกจนหมด เพื่อสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง และเขาก็จากไปไม่กลับมาอีกเลย ทิ้งทุกอย่างไว้ แห้งแล้งหม่นหมองน่าเศร้าใจ แต่อาจมีความหวัง
ยังเหลือผลของปุยหมอกผลสุดท้าย ในนี้มีเมล็ดปุยหมอกอยู่นี่นา ถ้าเราเอาไปปลูกก็จะเกิดปุยหมอกต้นใหม่ อืมใช่แล้ว ปุยหมอกต้นใหม่ แม้เป็นต้นเดียว แต่จะเพิ่มขึ้นได้อีก อืม ใช่แล้ว ป่าปุยหมอกก็จะเกิดขึ้นใหม่ ต้องไปตามนกและปลามาช่วยกัน
แล้วลูกหมีปุยก็นำเมล็ดปุยหมอกไปปลูกลงดิน วันแล้ววันเล่า เขาเฝ้าดูแลต้นอ่อน วันแล้ววันเล่า ต้นปุยหมอกเติบโต วันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่า ปุยหมอกเพิ่มจำนวนมากขึ้น และลูกหมีปุย นกปุยกับปลาปุยก็เบิกบาน ยังมีความหวังเสมอแต่ขออย่าให้มีคนโลภเข้ามาที่นี่อีกเลย ต้นปุยหมอกจะได้อยู่ตลอดไป ธรรมชาติให้สิ่งต่างๆแก่เรามากมาย แล้วเราล่ะ ยังไม่หยุดทำร้ายธรรมชาติอีกหรือ
เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย